วิเคราะห์บอลสุดเด็ดกับ 007 Sport 007 Sport วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลโลก 2022 ระหว่างเนเธอร์แลนด์พบกับเอกวาดอร์ เตะกันที่สนามคาลิฟาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียม เวลา 5 ทุ่ม ราคาต่อรองเปิดมาที่เนเธอร์แลนด์ต่อครึ่งควบลูก รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ของกลุ่ม A ระหว่างเนเธอร์แลนด์ที่นัดแรกเอาชนะเซเนกัลมา 2-0 เกมนี้เนี่ยน่าจะยังยึดผู้เล่นชุดเดิมจากเกมที่แล้วนำโดยเวอร์จิลฟานไดค์แฟรงกี้เดยองและโคดี้กักโป ส่วนทางฝั่งเอกวาดอร์ที่เกมแรกเอาชนะเจ้าภาพอย่างกาตาร์มาด้วยสกอร์ 2-0 เช่นกัน ความพร้อมเรื่องตัวผู้เล่นในวันนี้ยังต้องลุ้นความฟิตของเอนเนอร์วาเลนเซียศูนย์หน้าคนสำคัญที่ยิง 2 ประตูในเกมแรกก่อนจะได้รับบาดเจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนตัว ชื่อชั้นของเนเธอร์แลนด์ดูดีกว่านะครับ แต่เอกวาดอร์เนี่ยก็แสดงให้เห็นแล้วว่าในเกมนัดแรกพวกเขาเนี่ยก็ไม่ธรรมดา รูปเกมนัดนี้น่าจะออกมาสูสี ดูแล้วมีโอกาสสูงที่เกมจะจบลงด้วยการแบ่งแต้ม สกอร์ที่คาด 1-1 รองเอกวาดอร์ความมั่นใจ 8 เต็ม 10 คู่ที่ 2 อังกฤษพบกับสหรัฐอเมริกา เตะกันที่สนามอัลบายสเตเดียมเวลาตี 2 ราคาต่อรองเปิดมาที่อังกฤษต่อ 1 ลูก เกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ของศึกฟุตบอลโลก 2022 อังกฤษที่เกมแรกโชว์ฟอร์มสวยหรูถล่มชนะอิหร่าน 6-2 น่าจะยังยึดผู้เล่นตัวจริงจากเกมนัดที่แล้วนำมาโดยแฮร์รี่เคน บุกโยซาก้าและราฮิมสเตอร์ลิงเป็นตัวหลักในแนวรุก ส่วนทางฝั่งสหรัฐอเมริกาที่นัดแรกเสมอกับเวล 1-1 ความพร้อมเรื่องตัวผู้เล่นในวันนี้จะยังคงมีคริสเตียนพูลิซิช ทิโมธีเวอาร์และไทเลอร์อดัมเป็นตัวความหวัง อังกฤษเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีโอกาสลุ้นคว้าแชมป์ในครั้งนี้นะครับ โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมได้ตั้งแต่นัดเปิดสนาม เกมนี้เจอกับคู่แข่งที่ชื่อชั้นเป็นรองอย่างสหรัฐอเมริกา เชื่อว่าทัพสิงโตคำรามน่าจะยังทำผลงานที่ดีต่อเนื่องและน่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ครับ สกอร์ที่คาด 2-0 ต่ออังกฤษความมั่นใจ 7 เต็ม 10 และก่อนจากกันวันนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดูฟุตบอลแบบจุใจ ไม่พลาดทุกไฮไลท์สำคัญ ก็กดลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ